สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้ามาแนะนำนะครับ ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ก็เป็นซิมนะครับ ครับก็ ใช้ของ My นะครับ My by Cat หรือว่าเปลี่ยนชื่อเป็น My by NT นะครับ ก็ ราคา 49 บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจผมจะมีลิงก์อยู่ใต้ วิดีโอนี้นะครับ จะเป็นแบบเติมเงินนะครับ ผมที่ซื้อมาจะไป ใส่ซิมรายปีนะครับโปรโมชั่นก็จะ ราคาไม่แพงนะครับ2จิก4จิกประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น เน็ตเพลินเต็มร้อยนะครับ นี่นะครับของ My by NT นะครับ ที่ผมจะสมัครก็จะมี 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือมี ความเร็ว4เมกแล้วก็2เมกนะครับ4เมกปีหนึ่งแก้ก็ประมาณ 1,400 กว่าบาทนะครับ รวม ภาษีแล้วนะครับ ประมาณ 1,487 นะครับ แต่ถ้าเป็น2เมกนะครับ ก็ 1,284 บาท ประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะโทรฟรีในเครือข่ายนะครับ โทรฟรีในเครือข่ายไม่อั้นเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ ครับท่านใดสนใจก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับซิมนะครับ ช่วงนี้ Lazada เขาจัดโปรอยู่นะครับ